สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับอ้าวเดือนมิถุนายนนะสิ่งที่ต้องระวังมีเรื่องราวอะไรกันบ้างนะครับนะแวะเวียนมารับฟังรับชมนะครับอ่ะเรื่องแรกก็พูดถึงอะไรโอ้โหบกผ่านมาครึ่งปีนะหมดไฟ นะออกแนวเบื่อเซ็งท้อล้านะกับเรื่องของการงานเรื่องของชีวิตนะครับมามันก็พูดยากนะชีวิตคนเรานะครับนะมีขึ้นมีลงนะครับก็ต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับนะล้าได้ท้อได้นะเหนื่อยได้นะครับแต่ก็ต้องไปต่อนะครับคนเราไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปอ่ะปลุกไฟในตัวเรานะครับนะเรื่องถัดมาเขาบอกว่าอะไรนะอาจจะว่าไม่ได้ว่าเราเป็นมือที่สามนู่นนี่นั่นหรอกนะครับนะถ้าพูดโดยองค์รวมของชาวราศีพิจิกเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าโห เขาเรียกว่า ในเดือนนี้เรามีบรรยากาศหวานอมขมกลืนนะครับนะนะฝืนๆกันไปในหลายๆเรื่องนะจะทำอะไรเราก็เฮ้ยมัน ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดนี่หว่านะครับคิดแล้วนะทำแล้วบางทีมันไม่ได้ดั่งใจนะครับนะมันตกอยู่ในภาวะนั้นนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับนะเขาพูดถึงอะไรนะพูดถึงภาวะการอึดอัดเนี่ยเหมือนเรานั่งอยู่บนเก้าอี้ตะปูนะครับอ้าวยังไงล่ะเก้าอี้ตะปูคือยังไงนะบางทีแบบมันรู้สึกเอ่อ เหมือนจมอยู่กับปัญหาน่ะนะครับนะแล้วก็เรารู้สึกเฮ้ยมันเหมือนจะไม่มีทางไปจริงๆมันมีทางไปนะขอแค่ว่าคุณเองเนี่ยต้องมีสติในเรื่องของการที่จะบริหารจัดการชีวิตตัวเราเองนะครับหรือว่าเอ๊ะจะคิดยังไงนะเขาบอกว่าไม่ประมาทและมีสตินะครับคุณแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างนะครับอ่ะไพ่มันขึ้นมาให้นะเราเนี่ยได้ไต่ตองนะไม่ใช่ว่าให้เรางมงายนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ